ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะคนจะทำการพูดถึงนักเตะตำนานแพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้าหรือว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นตำนานที่น่าสนใจมากๆนะครับก็จะมีใครกันบ้างเรามาในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือการพูดถึงตำนานแพ็คใหม่หรือว่าการยืนยันแพ็คใหม่เพิ่มเติมที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็คือเข้ามาแทนที่ของแพ็คนี้เลยนะครับ สำหรับแพ็คนี้เป็นแพ็คของ Epic National Team Attacker คนหรือว่ากองหน้าแนวรุกของทีมชาตินะครับ ก็มีทั้งสตอยคอร์ทุกคนรุยสคอตตาและก็โคลเลอร์นะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนเลยด้วยกันนะครับก็แพ็คนี้นะครับจะหมดอายุอีกทีก็คือวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็มีใครเปิดแพ็คนี้กันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและเรามาดูแพ็คใหม่ที่เข้ามาแทนที่กันบ้างแล้วกันนะครับคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแพ็คของ English League Guardian คนหรือว่าแนวรับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็เป็นตำนานที่น่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์เช็คครับทุกคนพาทริกวีเอร่านะครับผมจิเบโตซิลวาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ 3 ตำนานที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์นี้นะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนเลยด้วยกันนะครับก็คลิปนี้นะครับเราทำการพูดถึงนักเตะตำนาน 3 คนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่คนแรกครับคน เป็นทางฝั่งของจิเบโตซิลวานะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับ และต่อมาคนที่ 2 คือปีเตอร์เช็คทุกคนจอมหนึบจอมเหนียวอยู่แล้วนะครับ มาตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 102 เลยทีเดียวนะครับปิดท้ายด้วยกองกลางตัวรับตัวที่โคตรชอบทุกคนผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้นั่นก็คือพาทริกวิเอร่านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 102 เลยนะครับก็มีใครอยากได้กันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ก็ทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับอีเวนต์วันจันทร์ที่มีการแจกฟรีเหมือนเดิมนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนมาดูการอัปเดตให้สั้นๆนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ